กระบะช่วงยาวพร้อมชุดแต่งใครว่าไม่ดุเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมจะพามาชมตัวรถกระบะช่วงยาวหรือกระบะตอนเดียวนะครับที่เป็นรุ่น 4x4 ด้วย แล้วก็คันนี้มีการตกแต่งชุดอุปกรณ์ตกแต่งที่แบบดุดันเลย สำหรับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ 727,000 บาท พร้อมแล้วเราไปดูตัวรถกันเลยสำหรับคันนี้นะครับด้านหน้าก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นตัวอักษร FORD พร้อมชุดกันชนหน้าที่จะเป็นของ Raptor สี two-tone นะครับทำเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีเงิน reflector ด้านล่างนะครับสำหรับรุ่น 4x4 เนี่ยก็จะมาพร้อมกับแข้งกันกระแทกด้านใต้ด้วย นอกเหนือจากกระจังหน้าแล้วเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนโคมไฟหน้าที่จะเป็นเลนส์แบบโปรเจคเตอร์เลนส์ลูกแก้วนะครับพร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C ยังมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย เพิ่มเติมไฟตัดหมอกหน้าให้ด้วยสำหรับรุ่นกระบะตอนเดียว เดิมจะยังไม่มีสำหรับคันนี้ก็เพิ่มเติมให้นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อแบบเรียบขนาดใหญ่นะครับ เข้าเซ็ตครับเข้าชุดเซ็ตเข้ากับกันชนหน้าของ Raptor เลย มาพร้อมกับล้อแม็ก 16 นิ้วนะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมกับสเปคยาง 265 70 R16 คันนี้จะเป็นแม็กของ Vampire ถ้าลูกค้าไม่ชอบแม็กแวมไพร์ก็สามารถเลือกแม็กของรายอื่นได้มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลย แต่งขึ้นมาแล้วก็จะดูหล่อนะครับ แล้วก็ดุดันด้วยเต็มซุ้มล้อรับกับตัว ล้อกับซุ้มล้อพอดีกันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็เพิ่มเติมตัวบันไดข้างของ Outlander เป็นบันไดข้างเหล็ก สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ขึ้นไปเหยียบได้เลย แล้วก็เน้นการ สมบุกสมบันเน้นการบรรทุก เน้นการใช้งาน ตัวรถเนี่ยมือเปิดเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องกังวลเรื่องริ้วรอยต่างๆนะครับ แล้วก็ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตด้วย เนื่องจากตัวสีดำเนี่ยตัดกับพื้นผิวของตัวรถก็จะดูดุดันมากยิ่งขึ้น ด้านบนติดตั้งตัวกันสาดนะครับ พร้อมตัวติดตั้งฟิล์มเซรามิก เลือกระดับความเข้มได้ 40 60 หรือ 80 กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นสีดำด้านด้วย จะสังเกตว่ากระจกมองข้างจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลย มองเห็นตัวรถได้ค่อนข้างชัดเจนรอบคัน สำหรับท้ายกระบะนะครับ ก็ติดตั้งตัวคอกนะครับ เป็นของ Outlander เลยนะครับสำหรับคันนี้ติดขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ความดุดันได้การใช้งานจริงได้นะครับ เน้นการบรรทุก นอกเหนือจากตัวคอกแล้วเนี่ยเดิมตัวรถก็จะมีราวด้านข้างให้ด้วยนะครับเผื่อเราผูกของรัดของได้อีกนะครับ ยาวจากด้านหน้ารถจนถึงท้ายรถเลย สำหรับด้านท้ายนะครับ มีการเปลี่ยนไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็อย่างสังเกตคันนี้ก็จะมีตัวรมดำให้ด้วยนะครับ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตด้วย แล้วก็ได้ดุดันแถมหรูหราอีกต่างหากครับ เพิ่มเติมตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำด้าน นะครับ สำหรับคันนี้ก็เพิ่มเติมตัวกล้อง 360 องศาด้วย ภาพจะไปปรากฏที่จอกลางซ่อนอยู่ในโลโก้ ซึ่งเดิมยังไม่มีนะครับ คันนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ เราไปดูภายในรถกันครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนชุดเบาะหนังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นชุดเบาะหนังทรงสปอร์ตโอบกระชับ เดินตะเข็บด้ายสีแดง ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต ทำให้ภายในห้องโดยสารไม่ดูจืดชืดจนเกินไป แถมคอนโซลนะครับก็เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ได้ความดุดันพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านทรงสปอร์ต เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้ มีปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ ด้านหลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอสี เป็นหน้าจอเรือนไมล์ ขนาด 8 นิ้ว เป็นภาษาไทย แสดงรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจน แถมจอกลางก็จะเป็นขนาด 10.1 นิ้ว ขนาดใหญ่ด้วยเป็นแบบทัชสกรีน เชื่อมต่อพวกแอปพลิเคชัน Ford Plus ได้นะครับเผื่อเราสั่งล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลย และยังเชื่อมต่อพวก Android Auto Apple CarPlay ได้หมด ขยับลงมาด้านล่างคันนี้นะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยอย่างพวก Diff Lock นะครับ เป็น Diff Lock หลังไฟฟ้า พร้อมกับตัว ปุ่มปรับ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน เป็น Shift on the fly ด้วยก็คือขับไปเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ สำหรับระบบความปลอดภัยคันนี้ได้ทั้ง ABS นะครับ ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก EBD แถมยังมีระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว ESP ด้วย ในห้องโดยสารนะครับ ได้ Airbag ได้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะครับ แถมยังมีกุญแจรีโมทเป็นแบบฝังชิปในกุญแจ Immobilizer ด้วย ยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินอีกต่างหากนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับสำหรับตัวกระบะ 4 wheel คันนี้ และชุดแต่งที่แต่งขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้น แถมสปอร์ตด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจหรือกำลังหารถใช้งานนะครับ ที่จะเป็นกระบะช่วงยาวเน้นบรรทุก แถมได้ความเป็นสปอร์ต ได้ความดุดันเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สำหรับท่านไหนสนใจหรืออยากมีโครงการออกรถ ก็ติดต่อกับทางผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 099-626-5262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติและอยู่แล้วนะครับและช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำอีกนะครับหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ